สวัสดีครับ อยู่กับผมโอมหนองแคนนะครับ วันนี้พา มาดูผานตาเพชรครับ ใส่ แอล ห้าสิบ ดินแข็งมากครับ ขัดท้ายบิดๆไปเลย ดินสาดดีอยู่ครับ ดินแข็งครับ ไถไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ใบเป็นใบโค้งน้อยครับ ใบยี่สิบสี่โค้งน้อย เป็นใบสามมิตรครับ ใบผานของสามมิตร ผาน สี่แปลงสามครับ